7. โปฐิละเถระวัตถุ เรื่องพระโปฐิละเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่โปฐิละเถระดังนี้ ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคลพึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น 8. สัมพหุละมหัลลกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุแก่หลายรูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงตัดป่าแต่อย่าตัดต้นไม้ เพราะภัยย่อมเกิดจากป่า เธอทั้งหลายครั้นตัดป่าและหมู่ไม้ในป่าแล้ว จะเป็นผู้ไม่มีป่าอยู่เถิด ตราบใดบุรุษยังไม่ตัดหมู่ไม้ในป่าแม้เพียงเล็กน้อยในสตรีทั้งหลาย ตราบนั้นเขาย่อมมีใจผูกพัน เหมือนลูกโคที่ยังดื่มนมมีใจผูกพันในแม่โคฉะนั้น 9. สารีปุตตะเถระสัทธิวิหาริกะวัตถุ เรื่อง สัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุผู้เป็นศิษย์ของพระสารีบุตรดังนี้ เธอจงตัดความรักในตน เหมือนตัดดอกบัวที่เกิดในสาธการ จงเพิ่มพูนทางแห่งสันติเท่านั้น เพราะพระสุคตเจ้าแสดงนิพพานไว้แล้ว 10. มหาธนวานิชวัตถุ เรื่องพ่อค้ามีทรัพย์มาก พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พ่อค้าผ้าที่พักอยู่ริมฝั่งแม่น้ำดังนี้ คนพาลมักคิดเช่นนี้ว่า เราจักอยู่ที่นี่ตลอดฤดูฝน เราจักอยู่ที่นี่ตลอดฤดูหนาวและฤดูร้อน ชื่อว่าย่อมไม่รู้อันตรายที่จะมาถึงตน 11. กิสาโคตมีวัตถุ เรื่องนางกิสาโคตมี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่นางกิสาโคตมีดังนี้ นรชนผู้มัวเมาในบุตรและปศุสัตว์ มีใจเกี่ยวข้องในอารมณ์ต่างๆ ย่อมถูกมฤตยูฆ่าไป เหมือนชาวบ้านผู้หลับไหลถูกห่วงน้ำพัดพาไปฉะนั้น 12. ปตาจาราวัตถุ เรื่องนางปตาจารา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่นางปตาจาราดังนี้ บุคคลเมื่อถึงคราวจะตาย บุตรทั้งหลายก็ต้านทานไว้ไม่ได้ บิดาก็ต้านทานไว้ไม่ได้ พวกพ้องก็ต้านทานไว้ไม่ได้ แม้ญาติพี่น้องก็ต้านทานไว้ไม่ได้ บัณฑิตผู้สำรวมในศีลรู้ความจริงนี้แล้ว พึงรีบเร่งชำระทางอันจะนำไปสู่นิพพาน มัคควรรคที่ 20 จบ